ไม่เมียน้อยเจอแต่ มึงเงินเหวยแย่เปื่อนอยากแย่ ตอนนี้แหละลงรู้เดิมมัน ก็คุมพ่อเพียงเนอะ คนเราตามประดำรัฐนายล่วงหวาพ่อเพียงได้ถูกเรื่องไม่ใช่เต่าแต่เรื่องตำกระเซ็ด เรื่องเมียฮะไปพ่อเพียงก็ได้เกิดลูกให้พ่อเพียงได้เมียพ่อเพียงกินข้าวพ่อเพียงนอนแล้วพ่อเพียงพ่อเนี่ยโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพ่อเพียงนั้นเหมือนมึงอ่ะเมียน้อยเนี่ยแหละจนนี่ตายโอ่งอ่ะเมียน้อยอ๋อไม่เกี่ยว ไม่แก่ห้ากูไม่ห้าเมียน้อยก็แก่กูรวยขึ้นนี่ มึงอ่ะ แล้วเมียล่วงมันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไอ้เรากูไปยืนเลยแต่ว่าจักป้าหนวดเอากับตีน มาไม้แควบจักกับรำโอ้ เมียล่วงมึง บ้านเมียน้อยน่าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่เจ็บพอกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวไว้แล้วยังไงน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ จริงๆน้องในอุ้มข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะทีรักนะ
จึงกินใจแล้วข้าวซอยใกล้จองแล้วนะอ๋อ ป้างก็ลาวล่ะ เหลืองเปรต หอมน่ารักไปหน่อยด่าเนื้อ ว่าเดี๋ยวแจ็ค
เดี๋ยวผีรอแป๊บเดียวนะน้องไปกดข้าว อุ้มข้าวให้กินนะคะ
จูบกูติ้งไปอุ้งข้าวแทรกแทรกแทรก
พี่ขาระว่างข้าวสุกเดี๋ยวกินน้ำส้มคั้นก่อนนะคะ
ดีน้ำส้มมันก็หวานในเมียก็ตาหวานเดี๋ยวกูน้ำตาลขึ้นร่องรอยว่า ซอยเป็นเบาหวานอ๋อ ไม่ตายโหงจะกับเมียน้อยกับบุญแล้ว ดูแลดีดูแลดีเมียน้อยก็น่ารักให้กินน้ำส้มคั้นเลยตึงเอาข้าวมาให้กินไปบ้านเมียหลวงหัวอุ้งข้าวแล้วน้อง ไปหามาแดกเรื่องไหนเปรต หาเขาใกล้ลุยแม่มาแดกเรื่องไหนกูตั้งต่ำกล่าวเปรตนะไปอ่ะ ว่าไปอุ้งข้าวที่วิ่งปลูดเมียไปตึงจอกจานจอกจานเสร็จแล้วน้ำจะได้ใจ น้ำไม่ใจมาตึงกดหม้อเลยตัวอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กมันกลัวตอกเอา เมียหลวง กลัวน้อยระวังข้าวอีจุกน้ำส้มกันยังมั่งเมียว่าเปลือน้ำส้มข้ายังแดกปลาจ้ะโอ้ อันหนุ่ยข้าแล้วเมียมึง กี่ได้กูรับเรือนพลื้น ให้ได้แต่เราอีไต แต่กูไม่กบเลย เมียเนอะเมียล่วงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยนะไปเปิดเลยตู้เย็นเลยใจมันจืดดู ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อยเนี่ย เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ ตู้เย็นเมียหลวงก็ยังเชอรี่แต่ว่าโอ้ยอ๋อ คลุกไปใจไว้เมื่อกี้ไต
ไอ้หนุ่มแรงแล้วก็ตาจริงเหรอ ร้อยปีนู่นนะตู้เย็นเมียน้อย
อ๋อร้อยปีแล้วตู้เย็นเมียน้อยเปิดปั๊บปอบลูกเชอรี่ กาแฟเบอร์ดี้ ชาเขียวโออิชิ น้ำดื่มเป๊ปซี่ 8 ดีกรีแช่ไว้ให้พอมือ ไก่มันกินละ8 ดีกรี บายไงกูกินอาหารนอก อาหารหมูไอ้เปรตเลิก
อาหารไก่
บ้าเม็ดเมืองนี่ไง ตู้เย็นเมียน้อยก็เครื่องบำรุงสุขภาพเป็นละ ส้มเกาหลี อันนี้ที่ใส่แหวนใส่แหวน เบียร์สิงห์ซุปไก่แบรนด์รังนก เบียร์สิงห์ปลาป๋องแห้ง ของดูแต่ที่บำรุงเป็นแล้ว ตู้เย็นเมียน้อยอะ ตู้เย็นเมียหลวงรวยไรเปิดพบแต่ไข่ไก่ในตังอยู่นู่นควักไม่ออก กับ ต้านกล้วยตังดำอยู่คนอ๋อ ต้านกล้วยกับไข่ไก่ควักไม่ออก 10 ปีเนี่ยยังโยเปรตอยู่ไปแล้ว เนี่ยไม่พัฒนาเลย ไม่พัฒนา ด่าแต่กูนี่ด่าแต่มึง
ป้าแม่ไม่กินซีฟู้ดเราแดกข้าวบูดกันนี่ตายแล้วอันวะ ป้าเราไปนั่งห้องอาหารมั้งไอ้จ๊ะ
กูว่าไปขึ้นรถ พาเมียกินข้าว กูว่าขึ้นรถเลย ขึ้นคร่อมรถเสร็จกูว่าปิดตูกันแล้ว รถร้อยรถเครื่อง เห็นปิดตูออกจากบ้านไม่ใช่มันปิดตีอ๋อ ตูบ้าน